วันนี้พี่ไอติม
เว้น
Good morning เย้ไอเดีย Good morning
ก็มา
Good morning ค่ะไปเราจะไปไหนกัน
ไปขี่จักรยาน
ไป
ขี่จักรยาน
ตัดผมได้ไหม ไปให้สายโยตัดผมให้ป้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวตาถอยรถละไป
ตัดผม อันนี้หนูมีสไตล์คู่ใหม่
สตาร์ทคุ้งใหม่โอเคโอเคป้าไปแล้วแล้วตาเลยมาแล้วไปแล้วเราปั่นไปเลยไอเดียไปเลยไปเลยไอเดียพี่ไอติมลงไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเอาเลยเบรกก่อน
เป็นแล้ว
ลงไปเลยค่ะเย้ ขาแหวนไปไปแล้ว ไป โอ้ อีกไกลไหมเนี่ย เรามาถึงแล้วอ้าวไป
จอดแล้วก็นอน
<laughs>
อืม เกมบี้เหรอ
ถึงแล้วร้านตัดผมเรา โอ้ยนี่ ยายเนียนบาร์เบอร์
มือบ้า
เนียนเบอร์บ้าเปล่า
กำลังตัดผมให้พี่ไอติมนะครับ
โอ้โหพี่ไอติม
สวยมาก
ตัดผมทรงใหม่ค่ะเพราะว่าผมยาวเกินไปมันดูไม่น่ารัก นี่ยายเนียน ตั้งแต่เกิดเลยตัดเล็บทุกวัน ตัดผมอีก อือหือนี่
เดี๋ยวไอเดียมาเห็นแล้วไอเดียอยากตัดเลยนะเนี่ย
อือหือ
ไอเดียว่าเอออยากตัดผม
<laughs> อุ้ยพอตัดแล้วผมมันตรงไปเลยนะ
ตัดอันหยองออก
ตัดนั่นอย่างออก
เนาะ
อือหือนี่ ไม่ต้องไปร้านเสริมสวยให้เปลืองตังค่ะ ยุคโควิดด้วยเราไม่ไปอยู่แล้วเนี่ย ยายเนียนตัดผมให้พี่ไอติม
มา
ตัดไหมคะคนสวยคะ
หอมไอติม
อ้าวเขาปุยไอติมตัดผมไง
ของพี่ไอติมตัดผม
พี่จะโกนหัวล้านไปแล้ว
อืม
ไม่ตัดสวยเห็นไหม
ไม่ใช่หัวร้านที่ไหน หัวดีจะได้
แม่อยู่ที่พบหนูมันดาวแล้ว
<laughs> โยนเลยตัด
โอ้อยู่ดีๆผมยาวเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
นี่นี่ตัดตรงนี้นะ
อยากตัดผม
ตัดไหม
ผมยาว
ฮะ
ผมยาว
อืม อืม
ต้องเอามีดโกนมาโกนด้วยนะจะได้ สวยๆนะข้างหลังนะ
โอเค
เราจะได้มอง
แม่มีมีดโกนไหม
เดี๋ยวพี่กูไปซื้อเอาก็ได้
จะได้บ่มีคนขี้ข้านมันจะได้งาม
น้ำมันกันไกลค่ะค่ะ
อืม
สวยมากเลย
ช่างตัดผมกันแน่แล้วเปล่าเนี่ย
นะก็ช่างตัดผมสิ
น่าจะผมแน่ๆแหละเนาะ
นะ
อืม
มันก็เป็นทรงให้แล้วนี่ไงผมบ๊อบเลย
อืม
เสร็จยัง
เปิด ว่าได้ผมนู่นนี่เสือมือเสือมือเนี่ยผมหูดอก <laughs> น่ะ
เหมือนคนตีเลย
ฮะ
เหมือนคนตีเลย
ตีอะไร
คนจีนอะไรลูก
โอ้คนจีนผมสั้นเหรอ อืม
อืมผมเป็นนักกีฬาหรอกตัวนี้หมอลำซิ่ง คุณนักกีฬา
วันนี้ไม่ใช่หมู
เออนักกีฬานางอยู่พี่พี่ นักกีฬาทีมชาติเลยนะมีเงินเดือนเลยนะ พี่ไอติมเขาจะมีเงินเดือนมาให้
อืม
ข้างหลังเออเออเออวันนั้นอะไรอะไรข้างใต้ข้างใต้
โอเค
เออวีลงอีกเออวีลงเห็นมันเสมอลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อให้เพราะว่ายายเนียนตัดผมอยู่นะ
ไม่ลงไม่เสมอกัน อ่ะคือแหละ ตัดขึ้นหลายมันเห็นงอนอ่ะนั่นโพดนี่ ต้องเอามีดโกนออกเด้อ
มีโกนออกบอก
คนกี่ข้านะคนกี่ข้านั่นนะ
อืม
นี่แหละอ่ะนี่เอามีดโกนออกเด้อนี่เด้อ
โอเค
เอามีดโกนเยายบ้านยายนางโกนออกเลย
แหมนะครับ
ข้อขาวเลยดิ
อ้าวไม่ผมดี